นี่ครับ
ขายหมด
ไอ้หนุ่มคู่นี้ นะครับ ก็ มาจากโคราชนะวัวอยู่ที่ เอ่อ ตลาดชนบทขอนแก่นเนี่ยนะ ครับ อยากได้สองตัวเนี้ยอยากได้สองหมื่นสามพัน นะสองหมื่นสามพันตกตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ราคาร้องนะครับ นี่นะครับ ก็มีนายฮ้อยพ่อค้ามาต่อที่ ตัวละหนึ่งหมื่นกับห้าร้อย ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ นี่นะครับ ก็ วัวลักษณะแบบนี้ขายได้นะขายได้ เพียงแต่ว่ารอให้ราคาตรงกันนิดหนึ่งนะ นะครับ ก็ ถ่ายภาพมาฝากนะ ที่ตลาดชนบท ขอนแก่นเนี่ยนะครับนี่นะ ก็น่ารักฮะสวยก็หนุ่มนะ นะนำไปขุนนำไปเลี้ยง เอ่อให้อ้วนได้อะไรได้ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาคงขายได้ฮะแต่คงถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์เขาไว้นะครับ นะครับ ก็เนี่ยก็วัวที่ ยังไม่นำลงรถแต่ก็เยอะนะฮะ ถ้ามันดื้อมากก็ก็ต้องอยู่บนรถนะครับ นี่นะครับ ตลาด นะ ในวันศุกร์นี้ก็เข้ามาเยอะ ครับไอ้ส่วนตัวตัวแม่สาวบามันตัวนี้ก็ เออร้องไว้หนึ่งพันห้าพันบาทนะ นะครับ นี่ฮะเช้าวันศุกร์นี้ วัวก็มาเต็มสนามเลยฮะ ชนบทขอนแก่นเนี่ยนะครับ นะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกขนาดนะนะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นรายตัวแล้วก็ สอบถามราคานะครับ นะครับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับกับกับกับไปดีครับ